วันนี้จะทำสตูไก่ทอดค่ะ เอามาทอดก่อน ทอดใส่น้ำมันนิดเดียว ทุกครั้งเราทำเราไม่ทอด เราจะต้มไปเลยค่ะ แต่วันนี้จะมาทอดให้มันเหลือง ใส่น้ำมันนิดๆ ทอดให้ไก่เหลืองซะก่อนค่ะ มันจะได้หอม แล้วก็เวลาไปทำสตูมันก็น่ากินค่ะ หนังไก่นี่ทอดให้มันเหลืองๆ นี่คือทอดเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเปลี่ยนกระทะค่ะ เพื่อว่ามันจะได้ไม่มีน้ำมันเยอะ ทอดใส่น้ำมันน้อยๆ แล้วก็เอาขึ้นมา ใส่กระทะอีกใบหนึ่ง ก่อนที่เราจะเติมน้ำค่ะ ทอดให้มันเหลืองมันจะได้หอมดูน่ากิน ไม่ทอดก็ได้ค่ะ ถ้าใครทำบางคนเขาก็ไม่ทอด แต่ทีนี้วันนี้เราอยากทอดให้ไก่มันดูน่ากินค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็มาปรุงรสก่อนค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวซอส รสดี ปรุงให้เสร็จซะก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศ สตูไก่นี้เราต้องใส่มะเขือเทศค่ะ พวกสตู ปรุงรสซะก่อน ปรุงรสเสร็จแล้วก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเสร็จแล้วก็ติดเตาได้เลยค่ะ ตั้งเตา ต้มไปสักพักค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แครอทไปก่อนค่ะ ตามด้วยมันฝรั่งค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ ต้มสักพักแล้วเราก็ใส่แป้งเข้าไปค่ะทีเนี้ย ใส่แป้งเข้าไปให้น้ำมันข้นค่ะ ใส่แป้งเข้าไปน้ำข้นแล้ว แล้วก็เหนียวแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ เพราะว่าแครอทก็เปื่อย มันฝรั่งก็เปื่อย แล้วก็หอมใหญ่ก็เปื่อยแล้ว จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ